ไปดูความคืบหน้าเหตุลอบวางระเบิดที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้สัปดาห์ก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัว
ค่ะ
สอง ผู้ต้องสงสัยที่ร่วมก่อเหตุได้แล้วนำตัวมาสอบเครียดทีเดียวนะครับ ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับเหตุความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมัน สิบเอ็ด แห่งในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จนเกิดเพลิงไหม้สร้างความเสียหายอย่างหนักแทบทุกจุดนะครับคนร้ายอย่างที่บอกลงมือในเวลาไล่เลี่ยกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับคาดว่ามีแนวร่วมเกือบ ห้าสิบ คนล่าสุดมีรายงานว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยสนธิกำลังเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยได้สองคนหลังมีการแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานสำคัญการสอบสวนพยานในจุดเกิดเหตุและก็ข้อมูลของข่าวกรองด้วยนะครับ
แหล่งข่าวระบุว่าการจับนะคะก็เป็นผลจากการทำงานเชิงรุกค่ะเพื่อตัดวงจรความรุนแรงแล้วก็ป้องกันเหตุซ้ำโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเชิงลึกเพื่อที่จะดูว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายไหนนะคะหาตัวผู้ร่วมขบวนการแล้วก็แรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รู้ตัวผู้ก่อเหตุเกือบทั้งหมดแล้วก็เตรียมที่จะออกหมายจับโดยเจ้าหน้าที่เขาย้ำมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สาธารณะและก็จุดเสี่ยงนะคะนับจากนี้ไปจะเต็มที่และที่สำคัญขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยหากพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ก่อความไม่สงบหรือว่าผู้ต้องสงสัยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ